นี่นะครับ อันนี้เป็นจารบีสำหรับใส่หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นจารบีของมารูยาม่านะครับราคาที่ผมซื้อก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับซื้อมาใช้สองปีแล้ว ยังใช้ไม่หมดนะครับก็คือบางทีตอนเราใช้เนี่ยเราหยอดไปแค่นิดเดียวนะครับตรงหัวเกียร์ ถามว่าตัวนี้ จำเป็นต้องใช้ไหมครับ ในความคิดผมก็คือ มันจำเป็นต้องใช้นะเพราะว่าผมก็มีเหตุผลหลายอย่างนะครับ จารบีหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาท เพื่อนๆบางท่านบอกว่าแพงนะครับ ใส่ของถูกๆก็ได้ครับก็เราอาจจะใส่ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับที่มีราคาย่อมเยากว่านี้ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยใส่ที่เป็น จารบีของ รถไถนะครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันหนืดมากครับเพื่อนใส่เสร็จเนี่ยผมลองหมุนแบบนี้ครับมันค่อนข้างจะฝืดค่อนข้างจะหนืดผมก็เลย หาจารบีที่เป็นของสำหรับ ใส่หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าแท้ๆมานะครับก็จะได้ของตัวนี้ครับมารูยาม่าร้อยกว่าบาท ถามว่าแพงไหมก็แพงนะครับแต่ว่าเทียบกับการเปลี่ยนหัวเกียร์เนี่ย มันเทียบกันไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เครื่อง สองพัน กว่าบาทอันนั้นหัวเกียร์ไม่แพงครับประมาณห้าร้อยนะเอาราคากลางห้าร้อยแต่ว่าอย่างผมเนี่ยครับ ที่ผมมีผมเป็นเครื่องมือสองญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับเครื่องผม ประมาณหกตัวนะครับแต่ผมใช้เป็นเครื่องมือสองญี่ปุ่น ราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับ บางเครื่องผมซื้อมา สี่พัน ก็มีนะครับเครื่องที่ถูกที่สุดที่ผมได้มาก็ เกือบเกือบ สามพัน แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าผมจะเปลี่ยนหัวเกียร์ทีเนี่ยประเด็นแรกที่ผมต้องเจอก็คือ หัวเกียร์อาจจะหายากนะครับ บางรุ่นอาจจะใส่แทนกันไม่ได้แล้วก็ราคานี่แพงนะครับแพงกว่า หัวเกียร์ที่เป็นของเครื่องจีนธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมต้องซื้อจารบีตัวนี้มามาใช้นะครับ ถ้าถ้าใครซื้อเครื่องตัดหญ้าราคาถูกก็คือ อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ก็คือ พังก็พังครับซื้อเปลี่ยนใหม่ได้ แต่สำหรับผมนี่ ต้องคิดหนักหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องพวกนี้ บางทีเราใช้เนี่ย อุปกรณ์หรือว่าอะไหล่ที่เราจะเอามาทดแทนอาจจะหายากนะครับ อันนี้เป็นแค่ทางเลือกนะครับไม่ไม่ใช่ว่าใครที่มีต้องซื้อมาใช้นะครับ ก็เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันว่า หัวเกียร์พังกับจารบีแพงเนี่ยจะเลือกเอาอันไหน อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆเลยนะครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆเพราะว่า อย่างบางคนบอกว่าหัวเกียร์กว่าจะพังก็ใช้ตั้งหลายปี ดีกว่าซื้อจารบีมาใส่ที่มีราคาแพง บางทีเครื่องตัดหญ้าพังก่อนหัวเกียร์ก็ว่าอย่างนี้ก็ อันนี้ตามแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับก็คือใคร คิดเห็นว่า สามารถซื้อมาใส่ได้ซื้อมาใช้ได้ราคาไม่แพงเกินไปหรือว่าเอายี่ห้ออื่น ก็ตามสะดวกเลยนะครับแต่สำหรับผมเป็นมองเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าผมซื้อตัวนี้มาเนี่ย ผมใช้ได้นานเลยครับเครื่องผมเองมีหกตัวเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ของพ่ออีก ใช้จนลืมเลยครับ ผมซื้อมาสองอันด้วยซ้ำนะครับ ผมซื้อมาพร้อมกันเลยสองอัน จารบีสองหลอด อันนี้เป็นแบบหลอดนะครับ ใส่ง่าย มันสะดวกกว่าที่เราไปหาซื้อตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น มันจะมีปลายแหลม แล้วก็เราขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ บีบจารบีใส่เข้าไป แล้วก็หมุนหัวเกียร์นะครับ ให้จารบีมันเข้านะครับ จากนั้นก็ ขันน็อต ปิดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าแต่ เครื่องตัดหญ้าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้น็อตเบอร์เดียวกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ประเด็นก็อยู่ที่จารบีตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ลอง ซื้อมาใช้ดูนะครับ ผมว่ามันใช้ดีนะ ว่าสำหรับผมแล้วนี่หัวเกียร์พังในเรื่องใหญ่ครับ <laughs> จารบีแพงก็ไม่แพงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบบาท หัวเกียร์พังเนี่ยผมกลัวหาไม่ได้ ถ้าหาไม่ได้คือเครื่องนี้ผมซื้อมา สามพันแปดร้อย นะครับ ของ ทานากะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับตัวนี้ ก็ซื้อมาแล้วก็ต้อง ถนอมเขาหน่อยก็คือต้อง บำรุงเขา จุดไหนที่ว่าต้องใส่จารบีต้องใส่น้ำมันหรืออะไรเราก็ต้องหามาใส่นะครับ อันนี้ก็คือเราพอรู้เราพอทำได้เราก็ซื้อมาทำเองนะครับ แบบนี้ ดีกว่าพังแล้วเข้าร้านก็ลำบากอีกครับ เสียค่าช่างแพง โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม